ไอโซ สามหมื่นหนึ่งพัน ได้ให้นิยามความเสี่ยงไว้ว่า ความเสี่ยงคือผลกระทบของความไม่แน่นอนต่อวัตถุประสงค์ ซึ่งสอดคล้องกับ โคโซ สองพันสิบเจ็ด ที่ได้ให้นิยามความเสี่ยงว่า คือความเป็นไปได้ที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้น และส่งผลกระทบต่อการบรรลุกลยุทธ์และวัตถุประสงค์ทางธุรกิจ หรือเราอาจสรุปได้ว่า ความเสี่ยงคือเหตุการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อกลยุทธ์และวัตถุประสงค์ทางธุรกิจ รวมถึงการสูญเสียโอกาสทางธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเมือง การเปลี่ยนแปลงของระเบียบ ข้อกฎหมาย รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี นอกจากนี้ ความเสี่ยงอาจเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน หรือเป็นเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ยาก อยู่นอกเหนือการคาดการณ์ และนำมาซึ่งผลกระทบ หรือสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง หรือที่เรียกกันว่า Black Swan Event เช่น การเกิดโรคโควิด สิบเก้า เป็นต้น และนอกจากนั้นยังมีเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ยาก แต่หากเกิดขึ้นแล้วจะส่งผลประโยชน์อย่างมหาศาล หรือเป็นเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ Black Swan เช่น การประชุม การเรียนผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือที่เรียกว่า Home Run Event ดังนั้นจึงต้องมีการพัฒนาระบบการบริหารความเสี่ยง เพื่อป้องกันความเสียหายและผลกระทบจากเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต รวมทั้งทำให้องค์กรสามารถฉกฉวยโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ กทพ.ได้จำแนกประเภทของความเสี่ยง โดยแบ่งเป็น สี่ ประเภท ดังนี้ หนึ่ง ความเสี่ยงด้านกลยุทธ์ Strategic Risk เป็นความเสี่ยงในระดับยุทธศาสตร์ เช่น การเมือง เศรษฐกิจ สังคม สอง ความเสี่ยงด้านการปฏิบัติงาน Operational Risk เป็นความเสี่ยงในระดับการปฏิบัติงาน เช่น ระบบงาน กระบวนการทำงาน หรือเทคโนโลยี สาม ความเสี่ยงด้านการเงิน Financial Risk เป็นความเสี่ยงด้านการเงิน เช่น อัตราการแลกเปลี่ยน อัตราดอกเบี้ย งบประมาณ สภาพคล่อง ความสามารถในการชำระหนี้ สี่ ความเสี่ยงด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบและกฎหมาย Compliance Risk เป็นความเสี่ยงด้านการปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมาย เช่น ระเบียบ กฎหมาย นโยบายของรัฐ โคโซ สองพันสิบเจ็ด ได้กล่าวว่า การบริหารความเสี่ยงองค์กร คือวัฒนธรรม ความรู้ความสามารถ และแนวปฏิบัติที่บูรณาการร่วมกับการกำหนดกลยุทธ์และผลการปฏิบัติงาน ซึ่งองค์กรใช้ในการบริหารความเสี่ยง เกี่ยวกับการสร้างคุณค่า Value Creation การรักษาคุณค่า Value Enhancement และการทำให้คุณค่าเกิดขึ้นจริง Value Added โดยที่ต้องไม่เป็นการลดทอนคุณค่า หรือการ devalue องค์กร กทพ.ได้บริหารความเสี่ยงโดยใช้หลักการ การบริหารความเสี่ยงที่เน้นมูลค่า วี บี อาร์ เอ็ม และสอดคล้องตามแนวทางการบริหารความเสี่ยงที่ดี ตามแนวทางโคโซ สองพันสิบเจ็ด ที่มีการพัฒนามาจากโคโซ สองพันสี่ และได้มีการปรับปรุงให้เหมาะสม โดยเน้นเรื่องการจัดการความเสี่ยงขององค์กร อี อาร์ เอ็ม ภายใต้กรอบแนวคิดโคโซ สองพันสิบสาม รวมทั้งได้มีการนำหลักการตามแนวคิดของ ไอ เอส โอ สามหมื่นหนึ่งพัน เวอร์ชัน สองพันสิบแปด มาใช้เพื่อให้สามารถบริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิผล และเป็นไปตามมาตรฐานสากล โดยมีมุมมองในด้านการสร้างโอกาสทางธุรกิจ และคำนึงถึงสาเหตุที่อาจทำให้องค์กรไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ และยังดำเนินการสอดคล้องตามหลักเกณฑ์ของ Core Business Enablers ซึ่งเป็นการประเมินที่มุ่งเน้นการดำเนินงานตามนโยบาย ผลการดำเนินงานของหน่วยงาน และการบริหารจัดการองค์กรอีกด้วย กทการทางพิเศษแห่งประเทศไทย มีการบูรณาการครอบคลุมทั้งระดับองค์กรและระดับสายงาน ทั้งในกรณีปกติ และในกรณีเหตุการณ์พิเศษ ภายใต้ระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ โดยมี สาม หลักเกณฑ์ ดังนี้ หนึ่ง ระดับองค์กร จะดำเนินการจัดการภายใต้ระบบบริหารความเสี่ยงรายเดือน เป็นการบริหารจัดการความเสี่ยงและสาเหตุความเสี่ยงที่มีระดับความรุนแรงสูงขึ้นไป หรือความรุนแรงปานกลาง แต่มีผลกระทบสูง ซึ่งการบริหารจัดการความเสี่ยงช่วยสนับสนุนการสร้างสรรค์มูลค่าองค์กร เพื่อให้องค์กรสามารถดำเนินงานได้บรรลุวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่กำหนด ภายใต้ระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ สอง ระดับสายงานกรณีปกติ จะดำเนินการภายใต้ระบบควบคุมภายใน โดยแบ่งเป็น สอง กรณีดังนี้ สองจุดหนึ่ง กรณีความเสี่ยงและสาเหตุความเสี่ยงระดับความรุนแรงปานกลาง ที่มีผลกระทบปานกลางลงมา หรือถูกบริหารจัดการโดยมีระดับความรุนแรงอยู่ในระดับน้อย แต่ยังต้องเฝ้าระวังและยังคงต้องบริหารอย่างต่อเนื่อง บริหารจัดการด้วยการควบคุมภายใน เชิงเฝ้าระวังและเตือนภัยรายเดือน สองจุดสอง กรณีความเสี่ยงและสาเหตุความเสี่ยงระดับความรุนแรงน้อยมาก บริหารจัดการด้วยการควบคุมภายในเชิงปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง รายไตรมาส ทั้งนี้การควบคุมภายในของกทพ.ได้มีการเชื่อมโยงกับการดำเนินงานด้านการบริหารความเสี่ยง ภายใต้หลักการ Risk-Based Internal Control โดยที่ Risk Owner ต้องวิเคราะห์และประเมินความเสี่ยงตามหลักการประเมินผลการควบคุมภายในด้วยตนเอง หรือ Control Self Assessment ซี เอส เอ สาม ในระดับสายงาน กรณีเหตุการณ์พิเศษ จะจัดการภายใต้ระบบบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ เป็นการบริหารจัดการกรณีที่มีระดับความรุนแรงปานกลางขึ้นไป ผลกระทบสูง โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ความเสี่ยงน้อย แต่เมื่อเกิดแล้วจะทำให้เกิดการหยุดชะงัก ซึ่งแผนการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจของกทพ.นั้น ใช้เป็นแนวทางเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติหรือภาวะฉุกเฉินต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่อลดผลกระทบจากการหยุดชะงักของการดำเนินงาน หรือให้บริการในองค์กร สามารถเตรียมความพร้อมที่จะแก้ไขสถานการณ์วิกฤตที่อาจเกิดขึ้น และส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องขององค์กร นับตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กทพ.ได้บริหารความเสี่ยงภายใต้ทิศทางการบริหารความเสี่ยง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ มุ่งบริหารความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด Risk Intelligence เพื่อเสริมสร้างโอกาสและมูลค่าองค์กร โดยความเสี่ยงที่ผ่านการประเมินผลได้ผลเสียอย่างชาญฉลาด Intelligent Risk หมายถึง โอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์มีสูงกว่าโอกาสที่จะเกิดความเสียหาย หรือหากไม่นำโอกาสนั้นมาพิจารณาจะบั่นทอนความยั่งยืนขององค์กร และถูกขับเคลื่อนด้วย ห้า กลยุทธ์ และขับเคลื่อนด้วย ห้า ยุทธศาสตร์ คือ การรักษาสมดุลและความมั่นคงทางการเงิน การขับเคลื่อนนวัตกรรมธุรกิจด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล การตอบสนองผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและลูกค้าด้วยเครือข่ายความร่วมมือ การปรับปรุงกระบวนการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องด้วยการกำกับดูแลกิจการที่ดี การบริหารความเสี่ยงและการปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบ การเสริมสร้างวัฒนธรรมการบริหารความเสี่ยงในองค์กรด้วยการเสริมสร้างแรงจูงใจ โดยจากยุทธศาสตร์ทั้ง ห้า นั้น จะนำไปสู่การกำหนดกลยุทธ์จัดการความเสี่ยง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ หนึ่ง การสร้างโอกาสทางธุรกิจจากสินทรัพย์ การบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data องค์ความรู้และความสามารถในการลงทุน สอง การพัฒนาทุนมนุษย์สู่ยุคดิจิทัล เพื่อเป็นรากฐานสู่การเป็นรัฐวิสาหกิจชั้นนำ และรัฐวิสาหกิจดิจิทัล สาม การพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ จากความเข้าใจเชิงลึกถึงความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและลูกค้า Stakeholder Insights สี่ การจัดการความรู้สู่นวัตกรรมองค์กร จากการเสริมสร้างวัฒนธรรมการบริหารความเสี่ยงที่ประเมินอย่างรอบด้าน Intelligent Risk นับกระบวนการบริหารความเสี่ยงประกอบด้วย เจ็ด ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง การระบุปัจจัยเสี่ยง สอง การกำหนดกิจกรรมการควบคุม สาม การประเมินระดับความรุนแรงของปัจจัยเสี่ยง สี่ การจัดลำดับความเสี่ยง ห้า การกำหนดคัดเลือกวิธีการจัดการต่อความเสี่ยงที่ระบุไว้ หก การติดตามการประเมินผลการบริหารความเสี่ยง เจ็ด การรายงานและสื่อสารความเสี่ยง การติดตามประเมินความเสี่ยงขององค์กร สามารถทำได้ผ่านการพิจารณาจากดัชนีชี้วัด ดังนี้ หนึ่ง ดัชนีชี้วัดความเสี่ยง Key Risk Indicator หรือ เค อาร์ ไอ เป็นเครื่องมือสำหรับช่วยติดตามความเสี่ยง และเป็นตัวชี้วัดที่นำมาใช้ในการเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning เพื่อช่วยระบุเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น และส่งผลกระทบต่อกิจกรรมหรือการดำเนินงานขององค์กร เพื่อให้องค์กรสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต และมีมาตรการป้องกันก่อนเกิดเหตุการณ์ความเสียหาย ตลอดจนใช้เป็นเครื่องมือในการปรับความรุนแรงของความเสี่ยง เมื่อจำแนกดัชนีชี้วัดความเสี่ยงหรือ เค อาร์ ไอ ตามรูปแบบการบ่งชี้ จะสามารถจำแนกได้เป็น สอง ประเภท ดังนี้ หนึ่ง ดัชนีชี้นำ Leading เค อาร์ ไอ หรือแสดงแนวโน้ม Trend เค อาร์ ไอ จะให้ข้อมูลที่เป็นการส่งสัญญาณล่วงหน้าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ความเสี่ยง ทั้งนี้ในการกำหนด เค อาร์ ไอ เพื่อให้นำมาใช้ในการเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning ได้นั้น เค อาร์ ไอ จะต้องมีลักษณะเป็นดัชนีชี้นำ หรือ Leading เค อาร์ ไอ สอง ดัชนีตามหลัง Lagging เค อาร์ ไอ จะให้ข้อมูลของเหตุการณ์ความเสี่ยงที่ได้เกิดขึ้นไปแล้ว และดัชนีชี้วัดความเสี่ยงอีกประเภทหนึ่ง เรียกว่าดัชนีชี้วัดการควบคุมภายใน หรือ Key Control Indicator เค ซี ไอ เป็นตัวชี้วัดข้อมูลเกี่ยวกับขอบเขตที่ควบคุมให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ในแง่ของการป้องกันการสูญเสียที่ลดลง กทพ.มีแนวปฏิบัติในการบริหารความเสี่ยงแบบมีส่วนร่วมทั่วทั้งองค์กร โดยมุ่งเน้นให้ทุกหน่วยงานมีส่วนร่วมในการบริหารความเสี่ยง ครอบคลุม สาม ระบบ คือ ระบบบริหารความเสี่ยง ระบบบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ และระบบควบคุมภายใน โดยมีการเชื่อมโยงการกำกับดูแลกิจการที่ดี การบริหารความเสี่ยง และการปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับและมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง ตามแนวคิด จี อาร์ ซี หรือ Governance Risk and Compliance ซึ่ง จี อาร์ ซี คือการบูรณาการร่วมกันระหว่าง การบูรณาการด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี การบริหารความเสี่ยง และการปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ และมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง โดยมีเป้าประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ คือ การสร้างความยั่งยืนให้แก่องค์กร ภายใต้ระดับความเสี่ยงที่องค์กรยอมรับได้ และมีความโปร่งใสไม่ทุจริต ปัจจุบัน กทพ.ได้ดำเนินการบูรณาการด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี การบริหารความเสี่ยง และการปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับและมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้แนวคิดการบูรณาการ จี อาร์ ซี ของ โอ ซี อี จี ซึ่งเป็นหน่วยงานระดับสากลที่เป็นผู้กำหนดมาตรฐาน จี อาร์ ซี ให้กับองค์กรต่างๆในหลายประเทศทั่วโลก โดยกำหนดให้มีอำนาจหน้าที่กำหนดกลยุทธ์ และแนวปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อขับเคลื่อนองค์กรตามแนวนโยบายด้าน จี อาร์ ซี ซึ่งเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับบุคลากร กระบวนการ และเทคโนโลยี ในการสร้างองค์กรที่มีระบบตรวจสอบได้ มีการบูรณาการ เชื่อมโยงและประสานงานกับทุกส่วน มีการแบ่งปันข้อมูลร่วมกัน และการใช้ประโยชน์จากศูนย์สารสนเทศที่เดียวขององค์กร เพื่อให้กระบวนการปฏิบัติงานมีความสอดคล้องและโปร่งใสทั่วทั้งองค์กร และเพื่อให้การบูรณาการด้าน จี อาร์ ซี บรรลุตามเป้าประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ กทพ.จึงกำหนดแนวปฏิบัติด้าน จี อาร์ ซี รองรับกระบวนการปฏิบัติ และเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการบูรณาการ หรือ จี อาร์ ซี Capability Model จำนวน สี่ ขั้นตอน ประกอบด้วย การวิเคราะห์เรียนรู้ Learn การกำหนดแนวทางการดำเนินการ Align การปฏิบัติงาน Perform และการติดตามตรวจสอบ Review โดยจำแนกตามองค์ประกอบสำคัญ หก องค์ประกอบ หรือ Critical Six Disciplines ประกอบด้วย หนึ่ง การกำกับดูแลที่ดีและกลยุทธ์ สอง การบริหารความเสี่ยง สาม การควบคุมภายใน สี่ การกำกับกฎหมายและกฎระเบียบขององค์กร ห้า จริยธรรมและวัฒนธรรม หก เทคโนโลยีสารสนเทศและความปลอดภัย กทกองบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายใน มีการส่งเสริมวัฒนธรรมการบริหารความเสี่ยง หรือ Risk Culture โดยมุ่งเน้นให้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กร และเพื่อเสริมสร้างและผลักดันค่านิยมขององค์กร ซึ่งพฤติกรรมที่คาดหวังของการบริหารความเสี่ยง คือ พฤติกรรมแบบ Risk Daring หรือการบริหารความเสี่ยงแบบกล้าได้กล้าเสีย หมายถึงพนักงานต้องการข้อมูลที่ชัดเจน มีทัศนคติที่ดีต่อความเสี่ยง ยอมรับความเสี่ยงมากขึ้น เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขัน มีความคาดหวัง ผลกำไร หรือผลประโยชน์จากการบริหารความเสี่ยง และจากพฤติกรรม Risk Daring นี่เอง จะนำไปสู่วัฒนธรรมการบริหารความเสี่ยงแบบบูรณาการ กล่าวคือ พนักงานในองค์กรทุกระดับ มีจิตสำนึก และมีส่วนร่วมในการจัดการความเสี่ยงขององค์กรแบบเชื่อมโยงกัน และเป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งองค์กร เพื่อท้ายที่สุดแล้ว พนักงานทุกคนจะสามารถมองเห็นและสร้างโอกาสจาก Intelligent Risk หรือความเสี่ยงที่ประเมินอย่างรอบด้าน เพื่อให้องค์กรบรรลุตาม สาม อาร์ ดังนี้ หนึ่ง Revolution ความสามารถในการปฏิวัติองค์กรอย่างสร้างสรรค์ ด้วยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินธุรกิจ สอง Revitalization ความสามารถในการฟื้นฟูเมื่อเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจ ด้วยการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการ และ สาม Robustness ความสามารถในการสร้างความมั่งคั่ง ด้วยการพัฒนาการจัดการด้านการเงิน และการเรียนรู้จากบทเรียน กทพ มุ่งส่งเสริมวัฒนธรรมการบริหารความเสี่ยงหรือ Risk Culture ให้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กร โดยมีการกำหนดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของการบริหารความเสี่ยง ให้เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ขององค์กร เพื่อให้กทพ สามารถบูรณาการวัฒนธรรมองค์กรแบบองค์รวม และช่วยเสริมสร้างค่านิยมและเป้าหมายขององค์กร บนฐานการมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ร่วมกัน การเสริมสร้างวัฒนธรรมการบริหารความเสี่ยงของกทพ ดำเนินการผ่านแนวทางเสริมสร้างวัฒนธรรมการบริหารความเสี่ยง หรือ Risk Culture ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย สี่ องค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง ผู้นำองค์กร หรือ Tone at the Top สนับสนุนให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยง สามารถมอบนโยบาย กำหนดทิศทางและผลักดันให้เกิดการปฏิบัติขึ้นจริง รวมทั้งมีความพร้อมในการตอบสนองและสามารถจัดการกับข่าวเชิงลบ ข่าวร้าย หรือวิกฤตต่างๆ สอง การตัดสินใจ Decision Making พัฒนาระบบสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหาร และพัฒนาระบบแรงจูงใจของบุคลากรในองค์กร สร้างความตระหนักและให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงแบบบูรณาการ สาม การกำกับดูแลกิจการ Governance บริหารความเสี่ยงตามแนวทาง ไอ จี อาร์ ซี หรือ Integrated Governance Risk and Compliance สี่ สมรรถนะ หรือ Competency พัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพด้านการบริหารความเสี่ยง ซึ่งแนวทางเสริมสร้างวัฒนธรรมการบริหารความเสี่ยงของกทพ เป็นการกำหนดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของการบริหารความเสี่ยง ให้เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ขององค์กร โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมกับการบริหารความเสี่ยง และเพิ่มศักยภาพด้านการบริหารความเสี่ยงให้แก่พนักงานทุกคนในองค์กร นอกจากนี้ กทพ ได้ดำเนินการบูรณาการวัฒนธรรมองค์กรแบบองค์รวม ซึ่งสอดคล้องตามการประเมินกระบวนการปฏิบัติงานและการจัดการ หรือ Core Business Enablers ตามระบบการประเมินผลรัฐวิสาหกิจ ซี แอม ซึ่งให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร เพื่อเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของบุคลากรในองค์กร โดยมุ่งเน้นให้ผู้เกี่ยวข้องทุกระดับในองค์กร ใส่ใจติดตามและผลักดัน หรือปฏิบัติตามแนวปฏิบัติที่เหมาะสม เพื่อยกระดับคุณภาพประสิทธิภาพขององค์กร และความสามารถในการแข่งขันขององค์กรได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้กำหนดให้มีการบูรณาการวัฒนธรรมที่สำคัญสำคัญขององค์กร จำนวน ห้า วัฒนธรรม อันประกอบด้วย หนึ่ง วัฒนธรรมองค์กร Corporate Culture สอง วัฒนธรรมการบริหารความเสี่ยง Risk Culture สาม วัฒนธรรมองค์กรดิจิตัล Digital Culture สี่ วัฒนธรรมการเรียนรู้ Learning Culture ห้า วัฒนธรรมนวัตกรรม Innovation Culture สำหรับเป็นเครื่องมือเสริมสร้างค่านิยมและเป้าประสงค์องค์กร บนฐานการมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ร่วมกัน โดยมีวัฒนธรรมองค์กรเป็นแกนกลางในการตอบสนองและส่งเสริมค่านิยมองค์กร ซึ่งการบูรณาการวัฒนธรรมแบบองค์รวมของกทพ จะช่วยส่งเสริมให้องค์กรเกิดความโปร่งใส ทุกคนในองค์กรปฏิบัติหน้าที่อย่างมีจริยธรรม ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ และมุ่งผลสัมฤทธิ์ของตนและองค์กร ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรม จี อาร์ ซี